วิธีการ black wash ข้อที่หนึ่งก็คือต้องปิดปั๊มไว้ก่อน แล้วก็มาที่ห้องเครื่องครับ
ไม้มันเข้ามา
เดี๋ยวเราทำการ black wash นะครับ ขั้นที่หนึ่งก็คือตอนเนี้ยมันอยู่เลขหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วก็กดเลย กดวิธีการกดก็คือเอามือกด แล้วก็หมุน ไปที่เลขสอง ครับ เน้น แล้วคราวนี้ไปเปิดปั๊ม
เดี๋ยวปั๊ม
เปิดปั๊ม เปิดปั๊มก็คือบิดไปที่ manual ครับกดปุ่มเขียว แล้วเราก็จะเห็นเวลามัน backwash ออก เวลา backwash ออกเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้เลย อันเนี้ย ฝุ่นที่เราดูดไปเมื่อกี้มันกำลัง back ทิ้ง เราก็จะเห็นมันแบบขุ่นๆมัวๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าฝุ่นเยอะตรงนี้มันจะออกแบบสีเทาๆ
ครับ
ขุ่นๆเลย อันนี้แสดงว่าฝุ่นไม่เยอะเท่าไหร่
อืม ใส่แล้ว
อันนี้ใส่แล้วแหละ แล้วคราวนี้เราก็ไปที่ปั๊ม
ปิดปั๊มอีก ปิดก่อน
ตู้กับปั๊มไกลกันไปหน่อย
ไกลไปหน่อยเนาะผมว่าปิดก่อน
ปิดเลยโอเค
อ่าฮะ
ครับพอปิดเสร็จ
เราต้องไปปรับ2เป็น1
ไม่ใช่สองมันเป็นมันเลขสามก่อนเราทำสามเลข
ฮะ อ๋อครับ
เลขสอง
ครับ
กด หมุนมาเลขสาม
ครับ
แล้วก็เปิดปั๊มใช่
แล้วก็เปิดปั๊มอีก
เปิดปั๊มอีก
รู้สึกมันไกลไปนะ โอเคครับโอเคเปิดแล้ว
โอเคเอาโอเค เปิดแล้ว อันนี้ก็มารอดูมันจะใสกว่าเดิม
ครับ
ดูให้มันใสอ่ะ
จริงๆตู้ไฟมันต้องอยู่ตรงนี้นะ
ได้ได้ เดี๋ยวตู้ไฟก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
อยู่ทางไหนเลยกันฝนกันฝน
กันฝนกันฝน
ครับ
เนี่ยพอเราเห็นตรงนี้ใสใช่ไหม
ครับ
ใสเรียบร้อยก็ปิดปั๊ม นี่ไงเราสองคนปิดคนหนึ่ง กดหมุนไปเลขหนึ่ง
อันนี้คือจบขั้นตอนแล้ว
อันนี้เรียบร้อยแล้วจบแล้ว ครับ นี่เราปั๊มปกติเลย
ทำไมถึงมาขั้นที่3อีกรอบนะครับ